สวัสดีค่ะ จาก Oma Thai Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำ เอ่อ ผลไม้รวม Apfelmus ถ้าเป็นประเทศไทยก็คงจะเหมือนแยมนะคะ แต่ว่าเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เราจะทำไว้ เอ่อ กินกับ เอ่อ โยเกิร์ต เป็นอาหารเช้าค่ะ อันนี้เราก็จะทำเก็บไว้ เพราะว่าเราซื้อเรามีเรามีแอปเปิลมีกีวีที่ว่าเรากินไม่ทันอย่างนี้เราก็จะมาทำแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันนะคะ นี้เราก็มาหั่น เรานำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ทั้งกีวีและทั้งแอปเปิลนะคะ แล้วเราก็จะไปใส่ในหม้อ จนฝ่าจะสุกดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ เอ่อ เมื่อใส่ในหม้อแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดว่า คนที่ชอบหวานก็อาจจะใส่น้ำผึ้งลงไปเพื่อสุขภาพนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการลดน้ำตาล เพราะว่าผลไม้ที่เราใส่ลงไปก็มีน้ำตาลเยอะพออยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าชอบหวานก็เติมได้ เอ่อ หลังจากที่เราเสร็จแล้ว เวลาเราจะกินเราก็เติมน้ำตาลเพิ่มไปได้นะคะ อันนี้ก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาที่ปั่นลงไปปั่นให้ละเอียดเพื่อความว่องไวนะคะ อันนี้เราก็ปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เราชิมดูแล้วคือ ได้ความหวานของกีวีนะคะ แล้วก็เอ่อกลิ่นของแอปเปิลนะคะ คือน้ำตาลไม่ต้องเติมเลยค่ะ ถ้าเกิดใครอยากเอ่อทาน เอ่อให้ มีรสหวานมากกว่านี้หรือชอบหวานก็สามารถเติมเอ่อน้ำตาลหญ้าหวานหรือว่า สามารถที่จะเติมน้ำผึ้งลงไปได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเอ่อผลไม้ ผลไม้รวมที่เราเอามาทำเอ่อเป็นเหมือนแยมนะคะ ที่นี่เขาเรียก Apfelmus ผสมกีวีนะคะ อันนี้ก็วิตามินเพียบเลยค่ะ ดีฝ่าเราไปซื้อเอ่อโยเกิร์ตผสมผลไม้อันนู้นอันนี้ ถ้าเรามีผลไม้เหลือที่บ้านเราสามารถเอามาทำเองได้นะคะ รสชาติก็อร่อยมากเลยค่ะ ก็ใช้เวลาทำเพียงไม่นานนะคะ แล้วก็เก็บไว้ใส่ในตู้เย็นนะคะ สามารถทานได้ประมาณ สี่ห้า วันนะคะ เออมากินกับโยเกิร์ตตอนเช้านะคะ เป็นอาหารเช้าหรือจะทำไว้สำหรับทำ ขนมเค้กผลไม้ก็ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ จาก Oma Thai Channel นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ